ล่าสุด 18 มีนาคม 64 เช็คสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รายเก่าบัตรคนจน บัตรหมดอายุหรือยัง วันนี้เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 330 บาท กดเป็นเงินสดใช้ได้ สวัสดีค่ะทุกคนกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกท่านนะคะ ก็มาพบกับทางช่องอีกเช่นเคยในวันที่ 18 มีนาคม 2564 นะคะ และก็เช่นเคยนะคะ ในวันนี้นะคะทางช่องก็มาอัปเดตข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะซึ่งสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะว่าสำหรับบัตรคนจนรายเก่านะคะ ที่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช้กันอยู่นะคะ จะใช้ได้ถึงเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็โดนตัดสิทธิ์เมื่อไหร่นะคะ ก่อนจะไปรับฟังข่าวสารนะคะ ก็ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้นะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งทางช่องนะคะก็มาอัปเดตข่าวสารให้ฟังในทุกๆวันค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปฟังข่าวสารกันเลยค่ะ หลังจากที่กระทรวงการคลังนะคะออกมาประกาศว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะ ซึ่งก็มีหลักเกณฑ์นะคะว่าบัตรคนจนรายเก่านะคะ ก็ต้องคัดกรองใหม่หมดโละออกใหม่หมดนะคะ ซึ่งจะเปิดให้ลงทะเบียนเร็วๆนี้นะคะ ซึ่งก็คาดว่าน่าจะหลังจากที่จบโครงการเราชนะนะคะ ซึ่งหลังจากปิดฉากโครงการเพิ่มกำลังซื้อ 500 บาทบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้รูดซื้อสินค้าที่หมดไปภายในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็สงสัยนะคะว่าเงิน 200-300 บาทนะคะก็โดนตัดสิทธิ์ไปด้วยหรือไม่นะคะ ซึ่งก็มีข้อมูลนะคะว่าไม่โดนตัดสิทธิ์นะคะ ยังใช้ต่อเนื่องได้นะคะโดยในวันที่ 1 เมษายน 2564 ที่จะถึงนี้นะคะ ก็ยังใช้สิทธิในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนได้ตามปกติค่ะ รูดซื้อสินค้าได้ 200 หรือ 300 บาทนะคะ ซึ่งจะยังไม่ยกเลิกนะคะ ยังไม่ยกเลิกสิทธิของรายเก่า ถึงแม้จะมีการลงทะเบียนรายใหม่นะคะ อยู่ในช่วงการลงทะเบียนก็ตามค่ะ จะตัดสิทธิ์ก็ต่อเมื่อรายเก่าที่ไม่ผ่านเกณฑ์ในเดือนเดียวกันกับการเริ่มใช้สิทธิของรายใหม่ค่ะซึ่งการลงทะเบียนทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่นี้นะคะ จะเรียกมาให้ลงทะเบียนทั้งรายเก่าและรายใหม่ค่ะ ก็เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ คาดว่านะคะกำหนดรายละเอียดพร้อมวันเวลาและสถานที่ลงทะเบียนนะคะ ก็จะมาแจ้งหลังจากจบโครงการเราชนะค่ะสรุปแล้วนะคะก็คือไม่มีการสะดุดนะคะในการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน 200-300 บาทในแต่ละเดือน และก็สิทธิประโยชน์ต่างๆในแต่ละเดือนนะคะ และในวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ รับเงินสดสูงสุด 330 บาทเลยทีเดียวค่ะ และก็รับต่อเนื่องด้วยโครงการเราชนะนะคะ 675 บาทถึง 700 บาทค่ะ ในวันที่ 18 มีนาคม 2564 บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน จะได้รับความช่วยเหลือเป็นเงินสดสูงสุด 330 บาทได้แก่ ค่าน้ำฟรีและค่าไฟฟรี แต่ความช่วยเหลือในรอบสัปดาห์ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะในวันพรุ่งนี้นะคะ ในวันที่ 19 มีนาคม 2564 บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน จะได้รับความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง เป็นวงเงินรูดซื้อสินค้า 675 บาทถึง 700 บาทจากโครงการเราชนะ ในวันที่ 18 มีนาคม 2564 บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะได้รับความช่วยเหลือ 2 รายการเข้าบัตร ซึ่งสามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้สูงสุด 330 บาทดังนี้ ค่าน้ำประปาฟรี 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิคือครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์เดือนละ 100 บาท และลงทะเบียนใช้สิทธิเรียบร้อยแล้ว เมื่อบิลค่าน้ำมานะคะ ผู้ได้สิทธิต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูล และทำการโอนเงินสดให้ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ 18 มีนาคม 2564 ซึ่งสามารถนำบัตรมากดเป็นเงินสดใช้ได้เลย และ 2 นะคะ ค่าไฟฟ้าฟรีนะคะ ไม่เกิน 230 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนค่ะ ซึ่งหลักเกณฑ์ก็เหมือนข้อที่ 1 นะคะสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์ก็คือครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดเดือนละ 230 บาท และได้ลงทะเบียนใช้สิทธิเรียบร้อยแล้ว เมื่อบิลค่าไฟมาผู้ที่ได้รับสิทธิ์ต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงินสดให้ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ 18 มีนาคม 2564 ซึ่งสามารถนำบัตรมากดเงินสดใช้ได้เลยค่ะ และสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนรับค่าน้ำฟรีนะคะ สามารถลงทะเบียนได้ที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์การประปานครหลวง หรือกปน.ค่ะ สำหรับต่างจังหวัดนะคะ ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์การประปาส่วนภูมิภาค หรือกปภ.ค่ะและด้านผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนรับค่าไฟฟ้าฟรีนะคะ สามารถลงทะเบียนได้ที่สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์การไฟฟ้านครหลวงหรือกฟน.ค่ะ สำหรับต่างจังหวัดนะคะ ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือกฟภ.ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นรายละเอียดข่าวสารที่ทางช่องนะคะนำมาฝากพ่อแม่พี่น้องในวันนี้นะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนค่ะ ก็ใครมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปของปุ้ยจ๋าได้ค่ะ ถ้าหากเป็นประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบกันด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้นะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ จากทางรัฐบาลค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องปุ้ยจ๋าก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ